สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง แอนนาทีวีพูลเคลื่อนไหวล่าสุดวงการบันเทิงแฟนๆแห่ให้กำลังใจ เป็นอีกหนึ่งพิธีกรมากความสามารถโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานแสนนานสำหรับแอนนาทีวีพูลจากที่ใครที่ได้ติดตามเธอจะเห็นในมุมสดใสร่าเริง แต่จู่ๆเธอโพสต์ทำนองเศร้าผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าขอบคุณทุกกำลังใจชีวิตมันต้องดีกว่านี้ ทำงานเก็บเงินไปเริ่มต้นชีวิตใหม่พร้อมทั้งโพสต์ภาพตัวเองขณะร้องไห้ใต้โพสต์พร้อมข้อความว่าร้องได้เริ่มใหม่ได้พรุ่งนี้ต้องดีขึ้นเนาะท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาส่งกำลังใจให้เธอจำนวนมาก ทั้งนี้ความจริงแล้วเธอมีปัญหาอะไรอยู่ในใจ ก็ต้องรอเธอออกมาชี้แจงอีกครั้งนะคะ